สวัสดีครับพี่น้องครับช่องสวัสดีไก่แจ้ครับพี่น้องมื้อนี้กะพาพี่น้องมาย่าง ชมบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาครับผม มื้อนี้ก็ว่าสิไปสับ หัวยิงไข่หรือว่าตะไคร้เนาะ ก็ ไปพี่น้องไปเลย บรรยากาศดีครับผม บรรยากาศดี ผมพาย่างเลาะย่างเล่นเหมือนกัน <laughs> ว่าย่างไปเบิ่งหน่อไม้ อากาศดีครับผมเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง โอ้ยลมสวยๆกอไผ่ครับผม ลมสวยๆเลย เมื่อคืนก็ฝนตก พี่น้องฝนตกครับ ก็มีน้ำขึ้นหน่อยนึงเพราะว่า ฝนตกมาโอ้หลายอาทิตย์แล้ว เพิ่งมีน้ำยำคลอง เพราะว่า เพิ่นก็สูบใส่นาน้ำเนาะเพราะว่ามันบ่มีน้ำแม่นบ่ เพิ่นสูบใส่นาน้ำเพราะว่ามันบ่มีน้ำ นี่เดี๋ยวผมว่าจะไปสับตะไคร้แหละแต่ว่า ย่างออกกำลังกายจักหน่อยก่อน ยามเช้าๆ สืบ เอา บรรยากาศออกซิเจนยามเช้า จักหน่อยนะพี่น้อง ครับเดี๋ยวพาย่าง ไป พุ่นละ ทุ่งนาพี่น้อง บรรยากาศธรรมชาติครับผมพาพี่น้องย่าง ชมวิวตอนเช้าครับตอนนี้ก็7 โมงพี่น้องครับ7 โมงสิไปหา8 โมงละ เลย หาเลาะ เขาก็โอ้ยกับบ่ค่อยงามดอกพี่น้องเบิ่งเอาโลด หน่อน้อยหน่อใหญ่ก็สับคือเก่าพี่น้อง ได้บ่ได้ก็เอาครับ เพราะว่าเขาก็สับกินเพิ่นก็สับ หลายอยู่ครับ เดี๋ยวมื้อใหม่ยังสิมาเบิ่ง โอเค แต่ว่าเป็นหน่อน้อยครับผม เราเข้าไป สับตะไคร้ต่อครับ เพราะว่าสิย่างมาเบิ่งกะ ถ้าแม่นแกงก็ได้แกงหนึ่งพอดีหน่อไม้ ก็สิไปสับตะไคร้แล้วก็เอาไปหั่น แล้วก็ส่งไปเมืองนอกครับผม ตะไคร้ก็ทางออกครับ ไปจักสับไปจักก่อนหนึ่งพุ่นล่ะคิดว่า โอ้ยมื่นพี่น้อง มาผิดทาง ครับพี่น้อง ผักบุ้งก็เต็มเลยพี่น้องเบิ่ง ผักบุ้ง แดง กินกับลาบว่ากินกับอันตำบักหุ่งก็สิแซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ภารกิจเราบ่ได้มาเอาผักบุ้ง ภารกิจเรา มาตะไคร้ เพิ่นบอกว่าให้สับไปก่อนหนึ่งเลยว่าซั่น สับไปก่อนหนึ่งเลย คนเอาเพิ่นว่า นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวผม เบิ่งกัน พอเป็นไง นี่ครับ สับเอากอได้ก็ได้ว่าซั่น ของเสียบกอแรกนี่แหละกอนี้แหละ พี่น้องถอนขึ้นมาแล้ว ถอนขึ้นมาแล้วครับ ต้องไปสับใบหน่อยก่อน ถ้าเราไปแก้ออกพี่น้องถ้าเข้าไปบนนี้มันหนักก็ต้องแก้ออกครับ เอาตัวหัว แต่บนนี้ไม่ไหวหรอกนะ หัวไงไปเดี๋ยวบนนี้นะ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ตะไคร้ ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อ ช่องสวัสดีไก่แจ้ครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
เอายาให้กิน
นี่ครับพี่น้องครับ ไปได้กะมาส่ำนี้นะครับหน่อไม้พี่น้อง บ่ได้หลายครับผม ตะไคร้ก็ได้หลายอยู่ครับ
อยู่โตแล้วนะ
นี่ครับพี่น้องครับ หน่อไม้ไปเก็บมาบางเช้านี่ครับ สิเสริมครับผม
หน่อเดียว
อันนี้ก็ หั่นไปแล้วครับรอบนึงก็ มัน อยู่ในกะละมังน้ำครับมันเหลือก็เลยต้องมาหั่นใหม่ เสริมไปแล้วน้อยหนึ่งครับผม เสริมหน่อไม้ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ เสิร์ฟหน่อไม้ครับผม นี่นะครับ อาหารของพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาครับผม กินง่ายๆครับ บ่ต้องเลิศต้องหรูพี่น้อง มีหยังก็กินอันนั้นแหละ
มาแล้ว
นะครับพี่น้องครับ ตะไคร้ นี่หั่นตะไคร้แล้วเอาไปตากแห้งครับผม เป็นการถนอมอาหารครับผม ถ้าเฮาเอาแบบเป็นๆไปแช่ไว้ มันเป็นหยังก็ได้ มันขึ้นราเนาะ ขึ้นรามันเปื่อย
กินบ่ได้โดน
กินบ่ได้โดนครับ
ข้ามปี
อันนี้ก็สิกินข้ามปีครับผม เฮาตากแห้ง
มันหลายนะ
ทั้งตะไคร้ ทั้งข่า ทั้งใบมะกรูดแล้วครับผม ตากแห้งได้เบิดเลย อันนี้ก็สิตากแห้ง อันนี้ว่าสิส่งไปพุ้นน่ะ ทางเมืองนอกครับผม ออกนอกพุ้นเด้พี่น้อง เดี๋ยวผมสิเบิ่งวิธีเพิ่นตาก เดี๋ยวผมสิไปตากให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่พี่น้อง ตากใส่แผ่นสังกะสีเลย นี่ครับผม นี่ครับ มันก็ยายไปนำสังกะสีนี่แหละ ครับ แห้งไวอยู่ดอก คันมันแดด สังกะสีมันร้อนนะครับ ประเทศที่แท้ก็คือครึ้มแต่ละมื้อนี่ ครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง